วันเสือ ในที่สุดคุณก็พิชิตวายร้ายสายสมรลงได้ ผมขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณทำงานชิ้นนี้ลุล่วงไปด้วยดี อ่าคุณบุษกร เข้าใจ อ่านี่รางวัล ตั๋วเครื่องบินแล้วก็พ็อกเก็ตมันนี่เล็กน้อย ให้คุณไปเที่ยวญี่ปุ่นสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่ผมจะหางานใหม่ให้คุณทำ
ผู้พันเก่งจริงๆเลยค่ะที่พิชิตวายร้ายสายสมรได้
หัวหน้าครับ
อืม
ผมอยากลาออก
คุณว่าไง
ผมคิดว่าผมทำงานแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วครับ
ไม่เอานะอย่าคิดมากนะ คุณอยู่ที่นี่มานานแล้วคุณก็เป็นมือดีที่สุดที่เรามีอยู่ ไปเที่ยวพักผ่อนให้สบายใจก่อนแล้วค่อยกลับมาตอบผมอีกทีนะ
แต่ผมตัดสินใจแล้วครับ
เอาล่ะ ในเมื่อคุณตัดสินใจแล้วผมก็จะไม่เหนี่ยวรั้งคุณเอาไว้ ใจมากคุณพัน
น่าเห็นใจผู้พันนะคะที่ต้องฆ่าคนรักด้วยมือเขาเอง
เลอะเทอะนะคุณบุษกร ความรักความรักอะไร ทำงานอย่างเราต้องไม่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณต้องหนักแน่นเข้าไว้
ค่ะ
เดี๋ยวต่อโทรศัพท์สายพิเศษให้ผมด้วย
ค่ะ
เมื่อเช้าวานนี้มีการบุกเข้าจับกุมแก๊งวายร้ายสายสมรแต่เกิดการต่อสู้กันขึ้น ตำรวจได้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดจัดการจนวายร้ายสายสมรสิ้นชื่อ ขณะนี้ตำรวจกำลังตามหาตัวผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังของกลุ่มวายร้ายสายสมรคิดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้
คิดว่าจะได้ตัวฉัน
คำว่ารักจากปากของฉัน อยากพูดมันให้เธอได้ฟัง แต่มันพูดไม่ออกสักครั้งต้องรู้